มีระเบิดปะเบิดมีระเบิดปะ
ไม่มีระเบิดเก็บหมดละมันอยู่เยอะปะ
ไม่เอามาเยอะเยอะอยู่ได้ฟรีอ่ะ
เดี๋ยวเรียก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 
พวกมันอยู่ในบ้านเยอะใช่ไหมครับ
ใช่เอาระเบิดมาด้วยเอาระเบิดมาด้วย
ระเบิดเหรอผมมี
อ้าวมีเหรอเอาดิ
ลุงขึ้นไปทำอะไร
ตำรวจอะดิ
โอ้โห
วางเลย
ลงมา
วางเลย
ตำรวจครับเขาวางระเบิดครับวางระเบิดหน้าบ้านผมครับผมก็อยากไปช่วยเพื่อนนะครับผมก็อยากไปช่วยเพื่อนแต่ว่า
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ด็อกกี้ยิงไว้ยิงไว้นัดกดโอ๊ยกดโอ๊ย กดโอ๊ย
โง่ไอ้เหี้ยโง่โง่ไอ้สัตว์
ร้อยเป็นคนโดนจับบุกรุกแล้วหนึ่ง
กูล่วงกูล่วงกูล่วงเอาตำรวจดิ
บ้านเขาอะดินะ
มึงดูดิเขาแค้นเขากำบัตรกูใหญ่เลย เขากำบัตรกูใหญ่เลยกูไปแล้ว
เตะผมอ่ะตายเลย
ยังแทงไม่โดนนะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ตีนี่
ประตูหน้าบ้าน
ตี
ระเบิดแล้วนะระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ตีตีตื่นมาดิตีแม่งดิเหี้ยมันอาจจะตายก็ได้
โอเคโอเค
เตะอ๋อฮะเมื่อกี้เตะผมวะ
กูยิงให้แม่งจนตายเลยเซิร์ฟเตะ
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิยึดตีนผมดิมาดิยึดตีนได้ยึดตีนมาดิ
เตะไปไอ้ชีเข้าไปเล่นกับมันดิเข้าไปเอามันดิเบิร์ดเข้าไปเอามันดิ
โอเค
เฮ้ย
สวย ต่อไปกูห่อเองตัวนี้กูห่อเอง
ได้ครับ
ไปคนเดียวนะเราไอ้ระวังด้วยคนเดียวนะระวังระวังกดไว้ลุงกดไว้กดไว้กดไว้ลุงกดไว้กดไว้
ไม่ไหวแล้ว
ไปไปเบิร์ดแล้วไป
ระวังข้างบนยิงระวังข้างบนยิงระวังข้างบนยิง
ไหนไอ้ควายรอก่อนดิ
ข้างบนล่วงข้างบนล่วงข้างบนล่วง ไปข้างบนหน้าบ้านชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่
เข้าไปแล้วห่วยเอ้ยไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยแรปอยู่ไอ้แรปอยู่ไอ้แรปอยู่รอก่อน
รับอยู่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 
อยู่ดีจีแล้ว
จ่ายแรปอยู่ดีจีว่ะจ่ายแรปอยู่ดีจี
อยู่ดีจีแล้ว
ไอ้เหี้ยแรปดิ
ขอโบเหรอขอโบเหรอโบให้โบให้
ข้างบนมันกินยาข้างบนมันกินยา
ไปเลยเบิร์ดไปเลยไปเลยไปเล่นเลยเดี๋ยวโดนฟรีรอไม่เบิร์ดไม่ต้องไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้
เอาเชี่ยวันยิงกูข้างบนยิงกูไม่พักเลย
ยืมรถหน่อย
เอาเลยไหม
ระวังไอ้ชี้
มีรถพวกมันที่มันขับได้ปะวะหอยแล้วไปทิ้งดิเฮียโรเบิร์ตไปเล่นใกล้ๆรถไปนะเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมาเราโดนจับฟรี
โอเคโอเคโอเค
ถ้ามาปุ๊บเราจะได้ขับหนีได้เลย
เจอป่ะข้างบนเจอเปล่า
ขอหนึ่งหนึ่งกับเซิร์ฟ
ขอหนึ่งหนึ่งด้วยเหรอ
เองก็โดนอะไรบ่อยนะรู้สึกอ่ะ
ไม่ไหวแล้วดึกๆอ่ะไอ้สัสปล่อยว่า
จ่าโดนกูยิงยับอ่ะกูบอกเลยจ่า
น้ายิง
มาลงมาลงมาเร็วเร็ว
เย้ผมมาแล้ว
ผมมาไอ้เหี้ยจ่าแล้วยังไม่
เรียบร้อย ไม่ยิงกันนะไม่ยิงกันนะ มึงเอาประกอบมาให้หมดก่อนจะได้นี่กัน เร็วฮอมาแล้ว มันตายแล้วตายแล้วฮอดิ
มันกลับไม่ได้ไปคันนู้นก็ได้
ไป
แต่แล้วตื่นแล้วบอสตื่นแล้วนี่ไงอยู่ที่น้า
ไม่ได้ศพปะ
ได้สองได้สอง
ไปเลยไป
เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์
ตำรวจดักอยู่ตำรวจดัก
อ่านเกมไว้ไงว่าตำรวจมันดักก็เลยแบบชะลอหน่อย
ได้ หลอกไปหลอก
โคอี มาขอโทษลุงไง เรียบร้อย
เฮ้ยอันนี้มันมีอาวุธป่ะคุณจะได้ไปชุบมัน
ใกล้แสงสีทองมันมีเนี่ยปืน
มีปืนกับปากหลามครับ
ไอ้ผักมาไหนวะผักมาดูตัวนี้ผักมาดูตัวนี้ดิ
อันนี้มีค้อนบวก5กับปืนครับ
อุ้มได้นะถ้าจะให้อุ้มอ่ะ เอ้าเชี่ย รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรง
มาช่วยด้วยนะถ้ากูเงียบไปกูตายได้
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
มันได้ชื่อเลยนะลุงไม่กับตัวนี้กูไม่2-1กับมันไอ้ตัด
เข้ามา
กองทัพอย่างเดียวไอ้ตัดตัวเนี้ย
มาเดี๋ยวกูช่วยยิงเซิร์ฟ
มันบ้าตัวนี้มันบ้าไปแล้ว
ดูเชี่ยบอยเอาไม่เนี่ยจริงไม่เนี่ย
ยิงอย่าให้มันดีอย่าให้มันดี มันคือความไวแสงตัวเนี้ย
เอาดิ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 
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ตายดูดิ เฮ้ยสวยนะ
มันขอพูดอยู่ไม่มันขอพูดไม่พูดไม่พูดไม่พูด
เราไม่มีคำว่า fair play ครับกับตัวนี้ มึงกัดลิ้นตายดีกว่ามึงกัดลิ้นตายดีกว่า
ตีมันไม่ตายวะเหี้ยเอ้ย ตายวะเนี่ยไอ้สัตว์
ถ้าลุงทอมอยู่
กูจะให้ลุงทอมเอาค้อน
มึงตายดิ
พี่สมมาพี่สมสับได้
พี่สมมีมาเชดิ
อันนั้นมึงนี่ไงตายปะไม่ตาย
ยัง
ไม่พี่มันตก
มาไอ้สัตว์มาปล่อยดิไอ้เหี้ยออกไปดิสองคนไอ้เหี้ยมาอยู่ด้วยมาอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
ลุงจะไปลงไป
เกือบแล้วเกือบ
ตายไหว
ห่อดิปิดปากด้วย5 ทีสัตว์ ตีมันไม่ตายไว้เหี้ยอุ้มมันไปดิ
ภาพไม่ตรงครับ
ไอพิงเมารถกูอุ้มสองไอพิงเมารถกูอุ้มสอง
โอ้ my god จริงไปดูหน้าโรงพยาบาลไหม
เลขไปกับไอพิงสองคน
ผมไปกับอาจารย์พิงกันนะ
กูด้วยไปหามาดิไปล่าต่อ
ได้ครับ
โอเคเฮ้ยอย่ากักศพไอ้นี่ไว้ในบ้านออกไปด้วยใครเนี่ยโรเบิร์ต
กำลังออกกำลังออกกำลังออก
กักศพไว้ในบ้านต้องออกไปเล่น
no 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 ตึกลุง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  มาแตกก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ทานแล้วกูทานแล้วกูทานแล้ว
อ้าว เอากล่องซ่อมหน่อยครับตำรวจ
มาเร็วๆครับ
มีดักข้างหน้าปะเนี่ยมีดักข้างหน้าเปล่า
มี
วางกำลังไปหมดแล้วฮะ
เบรกนะเบรกเบรกเบรกทุกคนเบรกตัดยาง ตัดให้หมดตัดให้หมดสี่ล้อ
ความไปเหี้ย
เอาให้ครบเอาให้ครบ
หมดแล้ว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 
ยางยังเหลือยางนึงยังเหลือยางนึง
ยังเหลือปะ
ตาซ่อม
ดี
ขวาหน้าไงขวาหน้าไง
รถก่อนอย่าเพิ่งซ่อมขอดูรถก่อน
ขอดูรถก่อนขอดูรถก่อน
แล้วลงไปจับ
แต่หมดอะไรเหลือขวานึงเหลือขวาหน้าตำรวจ
เช็คก่อนขอเช็คก่อน
ยิงซ้ำอีกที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 
แล้วหมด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 แล้ว
แหม
แล้วอย่าเสียเหลี่ยมเขาดิ
ใจเย็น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 
ได้แล้ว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 
ยิงหมดทุกล้อ
แล้วทุกคนยิงหมดทุกล้อแล้วอ่ะ
อย่าเสียเหลี่ยมเดี๋ยว
โอ้อดมันเลยวัยรุ่นไวเกิน เล่นอยู่5 นาทีตำรวจเดี๋ยวกี้รถแรง
บินไม่มี60 นาทีนะครับ
ไม่มีเลย60เลยเหรอตำรวจ
ใช่ใช่ครับต่ำสุด60ครับจ่ายบินผมมาละจ่ายบินผมลดให้ จ่ายให้ผมละจ่ายให้หมดเลย
เบสิกคุณตำรวจสุลต่านนะสุลต่านของแฟมอะ
เจอทีวินนะครับขออนุญาต เจลนะครับ
ได้ครับ ชิบหายละแหกคุกไงอะเฮ้ยมันไปยังไงอะ ไม่มันมีคนระเบิดรถไว้อยู่แล้วไง
เปิดตู้
ระวังระเบิดนะข้างบนอ่ะ ชั้น2ระวังระเบิดนะครับ
ชั้น1ระเบิดยังครับ
คนนี้คุณออกจากคุกแล้วเหรอ
เขาไปเท่าไหร่นะ
ตำรวจเขาลดให้อ่ะตำรวจชื่ออะไรนะเมื่อกี้
เฮ้ยคนนี้มาใครนะลูกค้าเนี่ยลูกค้าเนี่ย
เพิ่งโดนไม่ใช่เหรอ
โอ้ลูกค้าเนี่ย
ไปรอข้างนอกเลยข้างนอกเลย โอเครอข้างนอก
ไอ้เหี้ยบ้านเราโดนยึดได้ไงวะกูว่าจะมาเติมน้ำมันที่นี่ซะหน่อย เฮ้ยตำรวจเต็มบ้านเลยแจ็ค
จับเนี่ยจับไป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 เนี่ย
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
ไปเร็วไปเร็วโซ่ขึ้นรถไอ้โซ่อย่าขโมยโซ่อย่า
เอ้าทำไมหนูทำไม่ได้หรอพี่
เอาไอ้เหี้ย ไปไล่ ยา
ขโมยได้ขโมยได้ไม่เป็นไรมันแต่งถูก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 
คนนี้เอาคุกไว้ยัง
เขาแต่งถูกเขาแต่งถูกเขาแต่งถูก
คู่เอกกูเพิ่งไปไอ้นี่มา ไอ้ดีกูเพิ่งเอารถมาไอ้สัตว์โดนขโมยอีกแล้ว
โอ้เป็นเซตเลยอ่ะ
โอ้จดเด้ จดเด้จดเด้ตำรวจยิงกูหล่นแล้วเขาก็ขโมยรถกูไป
GPS ครับถ้าจะไปเอามี GPS น่าขึ้นมาเดี๋ยวพาไปเอาได้มั้ย
คนที่เอาไปผู้หญิงด้วยแจ็คไอ้สัตว์เมื่อกี้ อ่ะแล้วเขาโดนจับปะอย่างเงี้ยสภาพเนี้ย
ไม่โดนไม่โดนครับมันเป็นของแก๊งไงมันไม่มีสิทธิ์แจ้ง
อ๋อ
ระวังไว้คันนี้มีปืนคันนี้มีปืนคันนี้ปืนลงมีปืนหัวห้ากับปืน
เออดีเว้ยเว้ยเสียเวลากันจริงๆ
ไม่ได้เล่นอย่าเพิ่ง
ตายซะ
ตายซะเหมือน
เอ้าไอ้เหี้ยวาร์ป
ตายตายตายอุ้ยโทษโทษโทษ
ตำรวจวาร์ปจัดเลยตำรวจ
โอ้โหตำรวจเล่นไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยวาร์ป ตำรวจ
เกิน
โอ้โหตำรวจหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยเล่นไม่ได้ เฮ้ยตำรวจไอ้หมอไอ้เหี้ยมึงวาร์ป
อ๋อโทษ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 ครับพี่น้อง
หน้ารถโชคหน้ารถหน้ารถแท็ก
เอาโอเคโอเค
ไทยประกันไม่ต้องอุ้ม
เออเราไปรอเดี๋ยวเพื่อนมารับโอ้นี่ก็ยิง
reset reset เรียบร้อยไปเตรียมดักเร็ว
แต่ต้องหาอีกคนนึงไปด้วยอ่ะคนเดียวอาจจะไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
จุดตรงนี้มันมาช่วยบ่อยละ4 ศพแล้วนะลุงจุดผมอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่4 ศพแล้วไอ้บอยไปกับกูดิมึงอ่ะ
ครับนะพี่ตีไม่อยู่ เอาแย่
มีมุ้งมืออยู่แล้ว ปกติตอนไฟนี่แทบไม่ได้คุยกับใครเลยนะแบบว่าแบบไม่ได้แบบคู่ใครเลยเล่นตามเกมอย่างเดียวเล่นสายซับอะเหมือนไอ้ตีเลยกูอะ จุดเนี้ย4 ศพสิไอ้บอย
ใช่เหรอนะ
ใช่4 คนแล้ว
ไม่รถมันเยอะจังวะ
ดีจีมันรู้เว้ยตรงเนี้ยมึงไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้นแล้วกดตะโกนเอา
อะไรอยู่ด้วยครับหรอ
คนละตะโกนไอ้สัตว์กูเป็นเฮียอะไรบอย ไอ้บอยตีไอ้บอยมึงทำเฮียอะไรวะ
ขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง
ตีเลยไอ้บ๊อบด้วย ตีไปตีไป ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆกูไม่มีพลาดอะถ้าตัว
ตายยังวะ
ค่อยๆยัง
ตายแล้ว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 
โอเคฮอฮอมึงฮอมึงฮอมึงฮอ
นะโป๊กเลยโป๊กเลย
ไปเร็ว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 นะไปเร็วต้องไปถึงบ้านภายใน2 นาทีอ่ะ
มาเร็วเร็ว
ไอ้นี่มันดวงสวยเหลือเกิน เจอตัวเต็งซะด้วย
ปล่อยศพบอยแล้วอุ้มกูด่วน เร็ว
ในบ้านแล้วมาในบ้านในบ้านอุ้มอุ้มหน่อยบังบังอุ้มอุ้มอุ้มนะเบิร์ดก่อน
เฮ้ยอุ้มกูอุ้มกูไอ้บังอยู่ไหน
นา
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย โอเค
ล็อกประตูก่อนจานจานเอาไปต่อไม่มีประกัน
ออกละปล่อยเลย
นะเราไปอีกจุดนึงเราไปดูอีกจุดนึงนะมันมีอีกมันมีอีก
ไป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 อันนี้ไอ้บ๊อบนะพิง
ไอ้บ๊อบไม่มีบัตรนะมีบัตร
ได้ใช่ไหม
เนี่ยตัวที่พิงถืออยู่อ่ะบ๊อบ
อยู่บ้านเซ็ตดีๆนะเว้ย
mark ไอ้บอยมึง mark
ไม่นะจุดเดิมมีก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งออกอันนี้ชุดแรกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่นั่นไปจุดเดิมนั่นไปจุดเดิม
อันนี้ชุดแรก
5 ตัวแล้วไอ้บอยจุดนี้
จุดนี้แม่งศักดิ์สิทธิ์ว่ะนะ
อีก4 นาทีอะ ไปบอย
ไปเรากลับไปบ้านดีกว่า
เนี่ย
ผมว่าเรา
กูเคยไปอย่างเงี้ยกูเคยไปอย่างเงี้ยแล้วแม่งเกิด
ใช่เหรอ
กูกับไอ้ตีอะ
เราต้องไปรอเซตที่บ้านดีกว่านะตอนนี้เราได้มาถึง2อ่ะซึ่งชัวร์ว่าจะหายชัวร์
เราต้องเอาบ้าน
เฮ้ยเขามาช่วยหน่อยบอยไปเปิดประตูในบ้านนี้ ในโรงรถอ่ะ
มีคนเหรอ
มีเดียวบอย
อยู่ใต้บ้านไม่เป็นไรหรอก
เอาให้พร้อมนะเอา2เคสนี้เอาชัวร์เลย
อย่าเอารถมาขวางทางดิ
พี่ได้มาคนนึงฉลาด
บ๊อบมีซูเปอร์เบสบ๊อบมันมีปืนด้วยนี่ใช่ไหมคือได้ตัวใหญ่นี่คือ top form อ่ะกูบอกเลยถ้าบ๊อบหายอ่ะ
เฮ้ยเสียงรถตำรวจมา
เพื่อนมาแน่เพื่อนมาแน่
เอาคือแบงค์บนก่อน
ญาติเพื่อนแม่งมาครบแน่นอน
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
หาคนอุ้มด้วย
อ๋อเราได้มาเพิ่มเหรอ
ใช่ครับได้มาเพิ่ม
สวยสัตว์
เฮ้ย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 ได้แหลมหมอแหลมหมอแหลมหมอ
มากูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้
เรารีบเล่นด้วยเขาตายง่ายจัด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปปล้นของในตัวด้วยกว่าแล้วก็ห่อมา
หล่น
เอ้าห่อไม่ติดห่อไม่ติดผมห่อ
หล่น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 
เขาเด้งแล้ว
เนี่ยเขาเด้งกลับมาแล้วนั่นแหละ
มีพี่มียา
ห่อไม่ได้อะห่อไม่ขึ้น
บอกตำรวจก่อนดิว่ามันบั๊กอ่ะแป๊บนึงศพนี้มันบั๊กอ่ะหมอ
ไอ้บอยเข้ามาบอยอย่าไปเล่นข้างนอกฟังกูดิไอ้เหี้ย
เล่นก่อนเล่นก่อน
ไปแล้ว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 
ตบไปแล้วตบไปแล้วตบไปแล้วตลอด
ไปแล้วครับ
ไอ้แล้วมันโกรธมากไอ้แล้วมันโกรธมาก
ไปแล้วครับสบไปแล้วครับตลอด
ไอ้แล้วมันยาวถึงแก่ชีวิต
พาไปแล้ว
ไอ้แล้วมันยาวถึงแก่ชีวิตมันโกรธมากอันเนี้ยมันโกรธจริง
รถขาวแล้วใช่ไหมไปพาไปแล้วพี่ปะครับ กดล็อก พาไปแล้วพี่ปะ
มากว่า
เอารถมาชนมอเตอร์ไซค์ออกหน้าบ้าน